รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
เขาบอกแม่เคยเฉียดตายจริงว่ะ
เยอะเกี่ยวกับเรื่องรถตกเหว
ตอนนั้นมีใครบ้างอะแม่
หมดเลยตอนนั้นมีพี่เบิร์ดธงชัยมีสรพงษ์มีแม่มีจารุณีตกไปทั้งคันเลย
การให้ฟัง
ก็มีวันหนึ่งแม่ก็อยากจะขายที่ไปหาหลวงปู่ศิลาที่กาฬสินธุ์
ครับ
แล้วแม่ก็เอาโฉนดไปท่านเจอหน้าแม่ท่านจ้องแล้วท่านก็พูดว่าที่จะขายอ่ะมันแพงไปนะ
อุ้ยพูดเลยเหรอแม่
อุ้ยแม่ก็ ทักแม่ก็ตกใจ
นี่คือลายมือท่านเหรอคะ
นี่เป็นลายมือ
นี่ลายมือท่านเลยพี่เนี่ยท่านให้ตะกรุด
ให้พก
แม่พกมาไหมวันนี้
มาค่ะ
นี่แหละหนูว่าในกระเป๋าแม่เนี่ยของเยอะ
สนับสนุนรายการโดย เวลา บิวตี้คลินิก
Best International Travel and Agency ยำคุณแม่ อร่อยแซ่บนัว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับรายการมูเตเลดี้นะคะ
รายการที่เราจะพาทุกท่านไปมูกันแบบถึงพริกถึงขิงกับเหล่าเซเลบริตี้คนดังทั่วฟ้าเมืองไทยแล้ววันนี้ครับ
ค่ะ
เรามาถึงคิวของนางเอก เขาเป็นนางเอกตลอดกาลมีละครมาแล้วกว่า500เรื่อง
เยอะมากเขาดูว่าเป็นตำนานเลยตำนานแบบตัวแม่
ถูกต้อง และฉายาอีกฉายาหนึ่งที่เขาได้รับก็คือ
ว่าอะไรคะ
นางฟ้าร้อยศพ
แล้วทำไมพี่ตั้มต้องพามาที่นี่ด้วยคะ
คือที่นี่เนี่ยเป็นธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 ที่วัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกเป็นที่ที่ทำให้นางเอกท่านนี้อยู่ตลอดกาล
โอ้โห
เพราะเขามูที่นี่เขาปฏิบัติที่นี่เขาทำทุกอย่างที่คือที่นี่เนี่ยเหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งของเขาเลย
เอาแหละเริ่มต้นแล้วขวัญอยากอยู่แบบว่าตลอดกาลเหมือนแม่เขาบ้างเราพาไปเจอใช่
ใช่ไหม เราก็ต้องพาไปเจอเขาหน่อยนะครับแม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
แม่เชิญทางนี้หน่อยได้ไหมต้อนรับแม่จิ๊กเนาวรั
โอ้ยสวัสดีค่ะ
ตน์
ต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะ
เขาบอกว่าที่นี่เหมือนบ้านหลังที่สองเลยเหรอ
ใช่ก็มาบ่อยนะส่วนใหญ่คุณแม่จะมาใส่บาตรมาทำบุญเวลามีอะไรที่ไม่สบายใจอะไรก็จะมาที่นี่ใกล้บ้านด้วย5 นาทีถึง
ครับ คือคนนะอยากมูตามแม่อยู่แล้วเพราะทำยังไงให้ได้เป็นนางเอกตลอดกาลทุกวันนี้ก็ยังคงมีงาน
แม่ที่ผ่านมากี่ปีแล้วนะแม่ได้ไหมคะ 40กว่าปี
40 กว่าแล้วค่ะอยู่วงการมา40 ปี
40 กว่าปีไม่มีตกนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาฟังเคล็ดลับของคุณแม่กันดีกว่า
หลักๆเลยคือเรามานั่งปฏิบัติธรรม
ไม่ค่ะ คือหลักเลยคือใกล้บ้านเวลาเราอยู่บ้านที่ไหนเราจะต้องรู้ว่าวัดอยู่ตรงไหนที่ใกล้เราที่สุด ก็โชคดีว่าตอนที่มาชื่อบ้านเหม่งจ๋ายเนี่ยทำไมใกล้กับวัดพระรามเก้ามาก 5 นาทีเองก็ดีใจมากเลยก็เลยมาทำความสัมพันธ์ที่วัดนี้
ส่วนตัวแม่เองแล้วแม่รู้ก่อนจะซื้อบ้านแม่รู้จักวัดพระรามเก้ามาก่อนไหม
ค่ะ คือรู้จักแต่ว่าไม่รู้ว่าใจไม่ได้คิดว่าจะมาอยู่ใกล้อย่างนี้ไง
พอเราได้เริ่มเข้ามาในวัดปุ๊บเราเริ่มมากราบไหว้เริ่มมานั่งปฏิบัติ
ค่ะ ใช
มัน่มีอะไรที่รู้สึกว่ามัน
เกิดปาฏิหาริย์ไหมแม่
ดีขึ้นกับชีวิตอะ
คือนั่งเนี่ยยังไม่ได้นั่งขนาดนั้นเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าเข้ามาแล้วสบายใจมาก
ครับ ครับ
หนึ่งร่มเย็นเป็นสุข
ครับ
สองสิ่งที่เราทุกข์ขับรถมาเนี่ยพอมาถึงตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเราจะปลดปล่อยได้บางทีเย็นๆเราก็มา
อะไร
พี่ตั้มมีคำถามอีกแล้วแม่
คำถามอะไร
อะที่แม่รู้สึกว่าแบบสัมผัสได้ว่าเฮ้ยที่เนี่ยใช่เข้ามาแล้วรู้สึกขนลุกหรอหรือว่าไง
ผี
แม่เจอเหรอ
พูดจริงปะเนี่ย
ไม่มี
แม่กลัวผีปะเนี่ย
เป็นคนกลัวผี
แล้วแม่แต่งหน้าทำไม
แต่เป็นคนกลัวผีแต่แต่งหน้าศพเรามีความรู้สึกว่าเราก็อยากจะทำสิ่งนั้นด้วยใจเราต้องการ ในเมื่อใจอยากมาอยากทำเราก็ต้องทำให้สำเร็จนี่แม่ก็แต่งมาเป็น10 ปีแล้วญาติพี่น้องก็ไปเพื่อนฝูงมิตรสหายก็ไป
ก็มากกว่า100 ศพแล้วสิ
โอ้ยเป็นร้อยๆแล้วค่ะ
เคยเจอไหมเคยเจอมาตามไหม
เขา
ถามว่าเคยเจอไม่ตอบไม่ได้แต่ถามว่ามีปาฏิหาริย์ไหมมันอาจจะมีบ้างของพวกนี้เนาะ
ยังไงแม่
ฟังแล้วเรื่องแม่ยาวนะ
ยาว
ทั้งเรื่องแต่งหน้าศพด้วยเรื่องปาฏิหาริย์ต่างๆในชีวิต่ที่เกิดขึ้นกับแม่ในการมูเข้าข้างในไหมแม่
ใช ใช่ใช่ ห้องในไปคุยเหรอ
เข้าข้างในไปคุย
ค่ะแม่
โอเคไปคุย
เพราะยาวแน่วันนี้
เพราะว่าอันนี้ต้องปูเสื่อแล้วค่ะเพราะเรา
ค่ะ
กลัวเส้นเลือดขอดแตกก่อน
จะเล่าแบบถึงพริกถึงขิง
จ้า
ไป
ค่ะ
วันนี้ขอกราบอนุญาตพระคุณเจ้าครับวันนี้มาทำรายการมาถ่ายทำไหนๆมาแล้วก็ขอรับพรสักหน่อยครับ
สาธุ
สาธุ
โหขนลุก
คนลุก
ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณ อะไรทำให้แม่เลือกอยากจะแต่งหน้าศพหน้าแรกเคยเจอศพที่เขาแบบไม่โอเคไหมแล้วเขาตามมาหาแม่หรือว่ามา
มีจำไว้นะการแต่งศพอย่าถามอายุอย่าถามว่าเขาเป็นอะไรตาย
เขาบอกแม่เคยเฉียดตายจริงป่ะ
เยอะเกี่ยวกับเรื่องรถตกเหว
ฮะ
ก้าวที่ดีที่สุดคือก้าวออกเดินทาง ออกไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยได้สัมผัส โลกใบนี้ยังมีอะไรให้คุณได้ค้นหาอีกมากมาย สัมผัสธรรมชาติอันสวยงามไม่มีที่สิ้นสุด ประสบการณ์ที่หาได้ง่ายๆ ระหว่างทาง เรียนรู้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมทั่วโลก ลิ้มรสชาติอาหารที่คุณไม่เคยลอง ยิ่งเดินทางยิ่งสร้างรอยยิ้ม สร้างความสุขได้ทุกวัน Best International สนับสนุนทุกการเดินทางของทุกคน
ประกันภัยการเดินทางต่างประเทศ plus ประกันภัยไทยวิวัฒน์คิดเผื่อเพื่อทุกชีวิต
อุ้ยรู้สึกเย็นอ่ะอันนี้คืออุ้ยแป๊บนึงนะฮะหยุดคิด
หยุดคิด
หยุดคิด
ชีวิตมีทางเลือก
ชีวิตมีทางเลือก
ก่อนก้าวเข้ามาก็มีคติประจำใจแล้วสอนให้เราต้องหยุดก่อนคิดแล้วก็ชีวิตเรามันมีทางเลือกเยอะแยะถูกไหมคะ
ที่นี่คือเขามีการนั่งสมาธิ มีทุกวันไหนหรือว่าอะไรยังไงคะแม่
ค่ะ ก็จะมีวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะจันทร์อังคารพุธอะไรก็มาใส่บาตรได้ปกติ
แต่เข้ามาแล้วว่าขออนุญาตไหว้พระประธานก่อนเนาะ
อ๋อได้ค่ะว่า
น้องนะครับ
สวยมากเลยค่ะ
ป่ะพี่ขวัญไปเราไปไหว้พระก่อน
พระแก้วมรกตไป
แม่ได้ข่าวว่าของแม่ชีวิตแม่อะคือมีปาฏิหาริย์เรื่องราวในชีวิตเยอะแยะไปหมดเลยเหรอ
มานั่งคุยกัน มีเวลาเราทำในสิ่งที่เราตั้งมั่นตั้งจิตอะไรเงี้ยมันก็จะมีมา ทุกรูปแบบ
เขาบอกแม่เคยเฉียดตายจริงป่ะ
เยอะเกี่ยวกับเรื่องรถตกเหว
ฮะ
เออครั้งเนี้ยไม่มีใครรู้เลยถูกไหม
จริง
ไม่เห็นมีข่าวเลยแม่
แม่
สมัยก่อนนะถ่ายเรื่องบ้านสีดอกรักกับจารุณี20 กว่าปีแล้วตกไปทั้งคันเลยสรพงษ์ด้วยตกไปทั้งคันเลยค่ะแล้วพอดีโชคดีจริงๆเพราะเราไปเจอซุงนะซุงเนี่ยคือคนขับรถ10
การให้ฟัง
ล้อมามันใส่ซุงมาแล้วโซ่หลุด
อ๋อ
ซุงมันก็กิ้งกิ้งกิ้งตกเหวไป
แม่แม่อย่าบอกว่าซุงมันรองรับเรานะ
ซุงรองรับเราซุงมาตกก่อนเมื่อวานแล้วเราก็ไปวันนี้รถก็ไปตกวันนี้ก็ไปติดซุงถ้าไม่ติดซุงก็ตายกันหมดเพราะเหวเนี่ยมันไม่มีที่สุดนะมันไปกึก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 เรื่อยๆนะแต่อันนี้ซุง่มันไปคาไว้เหมือนกับรองรับเรา
ใช
เพราะถ้าเป็นอะไรไปตอนนั้นเราสูญเสียดาราตัวพ่อตัวแม่
ตอนนั้นมีใครบ้างอะแม่
หมดเลยตอนนั้นมีพี่เบิร์ดธงชัย
หรอ
ใช่ค่ะพี่เบิร์ดธงชัยมีเบิร์ดธงชัย่มีสรพงษ์มีแม่มีจารุณีดาราผู้หญิงอีก2-3
มีแม
คน
แต่ข่าวเนี้ยไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
ใช่
แม่ว่าตอนนั้นน่ะองค์ไหนหรือแม่ห้อยพระอะไรไว้ตอนนั้น
แม่เนี่ยตั้งแต่เข้าวงการแสดงนะแม่ก็จะมีพระประจำตัวห้อยคออยู่ตลอดเวลาแม่ให้มาเป็นของขวัญในการที่ว่าเดินทางจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นพระองค์นี้เป็นพระที่อยู่กับคอตลอดนะเป็นพระปากน้ำรุ่นหนึ่ง
ค่ะ สาธุค่ะ
นี่นะที่ว่ารถตกเหววันนั้นแม่ก็
ถูกต้องก็อยู่เนี่ย
ห้อยไปด้วย
ก็เวลาจะเกิดอะไรแม่จะจับพระอย่างเงี้ยจะจับก่อนเลย
วันนั้นแม่ก็กำปะ
ก็กำพระอีก
และทุกคนก็รอดปลอดภัยและตอนนั้นแม่เป็นอะไรบ้าง
ขาหักแต่จารุณีหลังหักก็มี
หา
ใช่ค่ะพี่เปิ้ลทุกวันนี้ไม่สุขภาพนี้ก็ยังไม่ค่อยปกติเพราะว่าหลังเขาหักแม่ก็มีแผลเป็นที่ขาเพราะว่าเราต้องดามเหล็กไว้1 ปีเต็มๆหยุดงานการแสดงหมดเลย1 ปีเต็มๆเพื่อที่รักษาไอ้อุบัติเหตุที่เสียเนี่ย แล้วพี่เบิร์ดก็ต้องไปแข่งร้องเพลงที่ฮ่องกงแต่ก่อนไปฮ่องกงแกก็หัวแตกนะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยไม่เป็นข่าวเลยเหรอแม่เพราะว่าแม่ก็หยุดการแสดงไปปีนึง
ถามว่าไม่เป็นข่าวไม่เป็นข่าวแต่ว่าเมื่อสมัยก่อน
ยุคสมัยนั้น
สมัยนั้นมันไม่ใช่โซเชียลเนี่ย
มันเป็นข่าวในยุคสมัยนั้น
อ๋อ
มันไม่ใช่โลกโซเชียลว่านิดหน่อยก็เป็นอะไรอย่างนี้นะเมื่อก่อนมันนานกว่าจะเป็นข่าวกัน
กว่าจะข่าวไปถึงอ่ะ
คอปเตอร์ต้องไปรับขึ้นสาวขึ้นมากันน่ะ
โอ้แม่แล้วอย่างเงี้ยคือพระองค์เนี้ยคุณแม่ตั้งแต่รุ่นคุณแม่
อ๋อ หนึ่ง อ๋อ
ค่ะค่ะ
รุ่นคุณยายที่ส่งมอบต่อกันมาเป็นทอด
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะจริงๆแล้วนะต้องบอกก่อนว่ารุ่นแรกองค์แรกเลยที่ห้อยเนี่ยตอนนั้นเนี่ยแม่เนี่ยไปนอนต่างจังหวัดแล้วปรากฏว่าผีอำเหมือนว่าเราจะตื่นจะหลับจะตื่นจะหลับบอกไม่ถูกแม่ก็จับพระอันนี้กัดเข้าไปในปาก
ๆอืม
เข้าไปเลยอมไว้แล้วก็นะโมนะโมนะโม
เออ
นี่รุ่นหนึ่งเป็นรุ่นที่ยุ่ยถูกน้ำไม่ได้นะถูกเหงื่อถูกน้ำไม่ได้พระ
พระอะเหรอแม่
ครับ
ปากน้ำเป็นยุ่ยกัดเข้าไปเนี่ยแม่ก็อมไว้กับน้ำลายแล้วเสร็จแล้วเช้าตื่นมาเนี่ยพระหายทั้งองค์ก็ยังไม่คิดก็พยายามคิดว่าเมื่อคืนนี้ผีอำอะไรเราอาบน้ำแล้วก็เอาสายสร้อยเนี่ยแขวนไว้ตกใจเหลือแต่กอพระเนี่ยไปหมดแล้วแล้วก็นึกว่าฟันที่เราอุดกอไว้เนี่ยคงจะแบบว่ามันหลุดอะไรเงี้ยก็ไม่ถุยเนี่ยนะก็กลืนลงไปหมดทุกอย่างกลืนลงไปหมดทุกอย่างแล้วก็บ้วนปากก็กลืนไปแล้วก็รีบแปรงฟัน
เออ
แม่กลืนพระลงไปเลย
เออ
ก็กลืนบ้านลงไปเลยไม่มีแล้วรุ่นหนึ่งอะอยู่กลืนไปหมดแล้ว
อยู่ในตัวแม่หมด
อยู่ในตัวแม่หมด
ใช่ค่ะ
แล้ว
แล้ว
กลืนไปหมดแล้วยังตกใจที่เล่าต่อใครต่อใครฟังเขายังไม่เชื่อเลยบอกรุ่นหนึ่งเนี่ยน้ำนิดหนึ่งก็ไม่ได้นะยุ่ย อยู่กับเหงื่อต้องรัดทำให้ดี
อืม
อ๋อแล้วนี่แม่ก็ไปหามาอีกจนเจอ
ๆนี่ก็เป็นที่สองที่ผู้ใหญ่ให้มา
นี่เหตุการณ์พลิกชีวิตนะที่แม่บอกว่าแม่มาแต่งหน้าศพเนี่ย แล้วแม่เคยเจอตาไหมแม่มีต้องมีห้อยพระองค์ไหนไหมแม่ที่แบบ
การ
คอยกันคอยอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่สามารถรู้เลยว่าเวลาเราแต่งกับใครเนี่ยเขาปรารถนาดีกับเราไหมเขาอาจจะไม่ชอบหรืออาจจะชอบมายุ่งกับหน้าเขามาอย่างเงี้ยแต่การทำเนี่ยคือทำให้เขาดูดีทำให้เขาสวยงามวันนี้เขารดน้ำ
คือมาจากเจตนาเรา
จิตใจเรา
มาจากถูก
แหละเจตนา
บริสุทธิ์
ต้อง
เราอะอยากจะทำให้เขาดูดี
ถูกต้องญาติเขาทุกคนก็ต้องการให้เห็น คนที่ตายไปแล้วเนี่ยดูดีวันที่เผาวันที่รดน้ำเราก็ตั้งใจว่าทำต้องทำให้ถึงที่สุด
อ่า
จะทำไปอย่างเงี้ยจนกว่าวันหนึ่งที่แบบเรามีความรู้สึกว่ากำลังใจเราหมดแรงเราหมดแล้วก็เราก็จะถอยเอง
อืม
หนูอยากรู้ว่าจุดพลิกอะไรที่แม่อยากจะไปช่วยพี่ๆคนที่เขาเสียชีวิตไปแล้วแบบไปแต่งหน้าอย่างเงี้ย
แต่งหน้าอืม
มันตอบไม่ได้นะเข้าใจไหมมันเป็นอะไรที่มันเหมือนกับว่าโชคชะตาลิขิตนะเหมือนกับ
อืม
แม่เคยพาเพื่อนไปนะพอเพื่อนเข้าไป เพื่อนก็เหม็นฟอร์มาลีนก็ถอยกันกลัวคิดซะว่าเรามาทำบุญแล้วเราอยากให้เขาเนี่ยสวยดูดีแล้ว
อืม อืม
อืม
ก็ชีวิตเราได้เลือกจุดนี้แล้วเราก็ต้องทำตามเส้นทางของเราที่เราได้ตั้งใจอยากจะทำบุญในสิ่งที่ไม่มีใครทำมันอยู่ในที่มืดๆไม่ต้องมีใครมาอะไรกับตัวเองว่าฉันทำบุญสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะลงทุนไปตั้งเป็นล้านฉันทำไอ้นู่นไอ้นี่ไม่อยากเป็นตรงนั้นอยากทำแค่ตรงนี้คือบุญเนี่ยมันบาทหนึ่งก็คือถือว่าบุญ
อ๋อ
อืม
ใช่ใช่
จะล้านหนึ่งร้อยล้านกับเทียบกับ10 บาทก็เท่ากัน
อืม
ถ้าตั้งใจจะทำบุญจริงๆคนที่เสียไปแล้วเนี่ยตอนที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ยเราได้จับแตะต้องได้เล่นได้คุย
อืม
ณวันหนึ่งเนี่ยพอเขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย กลัวเขากันหมดรังเกียจกันหมดมันคืออะไรแม่ก็เลยคิดว่าทำสิ่งนี้แหละสิ่งที่คนรังเกียจดีกว่า
อืม เคยเจอศพที่เขาแบบไม่โอเคไหมแล้วเขาตามมาหาแม่หรือว่ามาบอกหรืออะไรอย่างงี้
มีจำไว้นะการแต่งศพอย่าถามอายุอย่าถามว่าเขาเป็นอะไรตายแล้วก็อย่าไปยุ่งกับเขามีแต่งก็แต่งแต่ถ้าติดต่ออาจารย์เนี่ยเขาจะรูดซิปปิดใส่ถุงเลยเขาจะไม่ให้เราไปยุ่งไปแตะต้องศพที่เป็นคดีเป็นอะไรเงี้ยอย่ายุ่งแต่ว่าศพบางศพเนี่ยเราไปแตะต้องได้แต่เขายังไม่อยากตายเขายังไม่พร้อมตายเขาก็เหมือนกับสื่อเราได้นะ
สื่อมาว่าไง
เหมือนให้เราช่วยใช่ไหมแม่
ใช่สื่อให้เราอาจจะไปบอกทางญาติสมมุติว่าคนกระโดดตึกอย่างเงี้ยเขาทะเลาะกับแฟนแฟนไม่กลับบ้านอย่างเงี้ย แล้วเขาเสียใจมากเนี่ยพอวันที่แต่งหน้าเนี่ยแฟนมายืนอยู่ปลายเท้าแต่งหน้าไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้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 
ทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไมดินสอหักหรืออะไรแม่
ทำไมอะแม่
ไม่หักหน้ารองพื้นไม่ติดอะไรไม่ติดไม่
อ้าวแล้วอย่างปกติศพธรรมดารองพื้นติดเหรอแม่
ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็จะติดง่ายๆ แต่อันนี้เขาไม่พร้อมที่จะไปแต่เขาต้องถูกบังคับตัวเองว่าเขาอยากจะเอาชนะนะว่าทะเลาะกันแล้วเขาน้อยใจเขาเรียกว่าเสี้ยววินาทีเดียวนะจำไว้เลยนะเสี้ยววินาทีเดียวสามารถพลิกชีวิตคนให้เป็นหรือตายหรือดีหรืออยู่หรือชั่วหรือร้ายได้เลยเราจะต้องจับเสี้ยววินาทีนั้นนะใส่ใจให้มากๆคนเราข้ามถนนปุ๊บก็เสี้ยววินาทีเดียวถ้าเราไม่ข้ามปั๊บเราก็ไม่ตาย
อืม
อ่า
ถูกไหมมันเสี้ยวเดียวเอง
ครับหรอเขามายืนตรงนี้มาสื่อแม่แล้วยังไงอ่ะ
แล้วเขามาสื่อกับแม่ยังไงอะ
เหมือนกับแต่งก็ไม่ติดไม่ติดไม่ติดแม่ก็เลยตึ้งขึ้นมา น้องน้องเรียกผู้ชายแฟนเขาน้องน้องออกไปข้างนอกก่อนได้ไหมรู้สึกว่าไม่ค่อยดีแล้วน้องออกไปเลยเขาก็ครับครับครับไปนั่ง พอไปนั่งข้างนอกเสร็จแม่ก็แต่งแม่ก็บอกว่าไม่ชอบเขาใช่ไหมออกไปแล้วอ่ะคราวนี้ต้องติดนะจะได้สวยๆเกิดมาชาตินี้นะไม่น่าเลยแม่พูดกับเขาว่า
เออ
ไม่น่าเลยเสียดายมากเลยดูสิเนี่ยแล้วเป็นไงเอาชนะเขาก็ยังอยู่ในโลกนี้ได้แต่หนูก็ต้องไปอีกภพหนึ่งแล้ว วันหลังถ้าได้เกิดมาใหม่อย่าทำแบบนี้นะก็แต่งไปคุยกับเขาไปพอออกไปเสร็จน้องผู้ชายก็นั่งอยู่เขาก็ร้องไห้เขาก็บอกว่าเขาไม่กลับบ้านมาตั้ง7 วันแล้วทะเลาะกัน
ผู้ชายไม่กลับบ้าน
ใคร
ผู้ชายเขาอาจจะแบบไปติดใครต่อใครอะไรเนี่ย
อ๋อผู้ชายร้องไห้
ผู้ชายก็ร้องไห้ว่าเขาเสียใจมากเขาไม่คิดว่าแฟนเขาเนี่ยจะตัดสินใจขั้นแบบนี้ผู้ชายก็เลยเล่าให้เราฟังเราก็รู้ว่าอ๋อจุดนี้เป็นจุดที่ทำให้เราอาจจะเป็นสื่อสารกลางเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เขาเข้าใจได้ว่าเขาโกรธมากก็ถึงได้ตัดสินใจแบบนี้ไงไม่มีอะไรจะต้องคุยกับเขาอีกแล้ว
อืม อืม
อะไรก็เอาไม่อยู่
คือความคิดตั้มอะตอนแรกอะตั้มมาจะมาคุยกับแม่ตั้มนึกเลยนะว่าแบบแม่อะแม่ต้องเป็นคนมีเครื่องรางของขลังอะไรป้องกันตัวเยอะมากๆเพราะแม่ทำงานเกี่ยวกับสิ่งนี้แต่จริงๆที่ตั้มเห็นนะมีอันเดียวแต่จริงๆมีอีกไหมแม่
ใช่ ใช่ค่ะ ถ้าถามว่ากราบไหว้ไม่เจอที่ไหนอะไรศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างก็กราบไหว้หมดแต่ทุกอย่างก็อยู่ที่ใจเราอะนะว่าเราจะศรัทธาอะไรในตัวเราถูกไหมตัวเราเนี่ยก็คือมีใจแค่4
ครับ อืม
ดวงเองเราจะศรัทธาอะไรเป็นร้อยเป็นพันมันก็ไม่ได้หรอกเยอะเกิน
อืม
เราก็เอาพอประมาณที่เราจะศรัทธาได้เราก็จะเชื่อในสิ่งที่เรา พิสูจน์ได้ในตัวของเราเอง
คือเรียกว่าแม่ก็มูก็กราบไหว้แต่แม่มีสติ
ถูกต้อง ถูกต้อง
แม่เลือกแล้วว่าตรงไหนแม่สบายใจ
ถูกต้องทำที่เราสบายใจทำที่เรารู้สึกว่าอย่างเราจะขายที่อย่างเงี้ยเราสบายใจอะไรทำยังไงถ้าตัวเราเดินคนเดียวคงไม่ได้หรอกมั้งต้องมีกำลังใจมีพลังแล้วก็มีสิ่งที่เราคิดว่ายึดเหนี่ยวได้
อืม อ่า อ่า อย่างแม่จะขายที่แม่ต้อง
เราก็ ใช่
หาที่ยึดเหนี่ยวด้วยเหรอ
แน่นอนเรื่องที่นี้แน่นอน
ยังไง
ตอนนี้ก็มีหลวงปู่ศิลาใช่ไหมฮะก็ท่านก็
ครับ
อืม
กำลังดังมากมาย
อืม
มากๆเลยใครๆไปหาหลวงปู่ศิลาก็จะแบบว่าเป็นแสนเป็นล้านบางทีก็เข้าได้มั่งพบได้มั่งพบไม่ได้บ้าง
ไม่ได้บ้างพบยาก
อืม
ก็มีวันหนึ่งแม่ก็อยากจะขายที่ปีหนึ่งแล้วแล้วก็ไม่ได้สักทีไม่รู้อีท่าไหนแม่เจอไปหาหลวงปู่ศิลาที่กาฬสินธุ์
ครับ
อืม
แล้วแม่ก็เอาโฉนดไป
บังเอิญเหรอแม่
บังเอิญแม่เนี่ยไปกับเพื่อนและแม่ก็เอาโฉนดใส่กระเป๋า ไม่บอกเพื่อนสักคน เพื่อนไม่มีใครรู้ว่าแม่เอาโฉนดไปฟังให้ดีนะ
ครับ อืม
แล้วแม่ก็คุยกับน้องหน้าห้องที่อยู่กับหลวงปู่ศิลาแม่อยากพบมากแม่อยากกราบมากโดยที่หลวงปู่เนี่ยไม่ออกมาด้วยวันนั้นแม่ไปกับพี่ตุ๊กดวงตา
ครับ ครับ
แล้วก็ปรากฏว่า
อืม
โชคดีมากหลวงปู่บอกว่านวรัตน์ดวงตามาท่านก็เลยต้องออกมาเพราะว่าท่านเห็นว่ามาไกลเหนื่อยท่านก็อยากมาพบโอ้โหแบบตกใจมากเลย
อืม ครับ
อืม
แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาท่านเนี่ยประชาชนเต็มเลยก็ดีใจที่ท่านออกมาวันนั้นตอนเย็นก็เลยมาได้มาพบท่านท่านเจอหน้าแม่ท่านจ้องแล้วท่านก็พูดว่าที่จะขายอ่ะมันแพงไปนะ
อืม อุ้ยพูดเลยเหรอแม่
อุ้ยแม่ก็ ทักแม่ก็ตกใจว่าเอาแม่ไม่ได้บอกเพื่อนสักคนเพื่อนก็มองหน้ากันว่าใครอะไรมาขาย
ทักเลย
ทักเลยมองหน้ากัน 7-8 คนนะเอ๊ะ
อืม
ใครเอามาขายไม่มีนี่แม่ก็เลยต้องบอกเพื่อนบอกฉันเอามาเองอะฉันเอาโฉนดมาให้ท่าน นี่ดูสิขายอะไรแพงหรือเปล่าท่านทักท่านก็เลยบอกว่าที่จะขายแพงไปแต่เราเนี่ยยังไม่ได้บอกอะไรท่านเลย
แต่คิดไว้อยู่ในใจอยู่แล้ว
คิดอยู่ในใจว่า
ยังไม่ได้เอาโฉนดไปเลยยังไม่ได้บอกราคา
ยัง ไม่ได้เปิดกระเป๋ายังไม่อะไรทั้งสิ้นเลยพอท่านรู้แล้วปั๊บก็ต้องหยิบโฉนดขึ้นมานะ
อืม อ่า
แล้วก็บอกกับพระที่นั่งอยู่ข้างหน้าบอกช่วยโฉนดนี้ให้ท่านจับนิดนึงเถอะท่านก็จับแล้วท่านก็หลับตาจับไปจะมาหลับตาแล้วท่านก็เอากระดาษมาเขียนอันนี้ออกมาให้
นี่เป็นลายมือ
นี่คือลายมือท่านเหรอคะ
นี่ลายมือท่านเลย
โอ้ยหนูขอแตะสาธุค่ะ
ลองหันให้คุณผู้ชม
ท่านไม่ใช่เป็น พระที่จะมานั่งเรื่องค้าขายเรื่องอะไรอย่างนี้ไม่ใช่
อ่า
อยู่ที่บุญและวาสนาพี่เนี่ยท่านให้ตะกรุด
หรอ
ค่ะท่านให้ตะกรุด
อืมให้พก
แม่พกมาไหมวันเนี้ย
มาค่ะ
นี่แหละหนูว่าในกระเป๋าแม่เนี่ยของเยอะ
โอ
อ๋ออันนี้ให้พกไว้ในกระเป๋าตังค์
้
ใช่นี่
นี่คือตะกรุดของ
หลวงพ่อศิล
หลวงพ่อศิลาที่
ค่ะ
า
ให้มาครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ท่านบอกไหมว่าอันนี้พกไว้ติดตัวแล้วจะเสริมเรื่องอะไร
ท่านไม่บอกนะท่านจะไม่พูดอะไรเลยถ้าท่านให้อะไรเราเรารับไปเลยแล้วเราก็สมควรที่จะไว้ตรงไหนเราก็ไว้
ฮะ นี่อยากติดตามต่อเลยว่าอันนี้ครับขออนุญาตนะแม่นะ
ค่ะ
ที่หลวงปู่ศิลาเขียนมาเนี่ยเขาบอกให้ติดป้ายไว้ที่นี่ขายด่วน
นี่เลยค่ะ จ้า
แม่แล้วตอนเนี้ยพอหลังจากที่ท่านเขียนท่านแนะนำแนวทางเนี่ยเราขายได้ยังแม่
ท่านให้ขายตุลา
นี่เขียนเลยตุลา
อ๋อให้ขายตุลา
62เริ่มได้
เปิด
ทำอย่างนี้ด้วยนะเป็นขาด้วยนะเป็นไม้แล้วก็ตั้งเป็นไม่ใช่เซลล์อะไรเลยนะ
คือว่าบอกเลยว่าวิธีการที่จะประกาศขายขายยังไงขายเมื่อไหร่
ใช่ค่ะก็เป็นตามนี้เลย ก็ต้องทำตามนี้
สาธุค่ะแม่
แม่ขอให้แม่ขายได้นะอันนั้นแม่ก็ต้องถือว่าเดินทางไปไกลแต่ที่ว่าใกล้บ้านแม่และแม่ก็มาไหว้ตลอดเลยห่างจากบ้าน5
ค่ะ
นาทีก็คือ
นี่แหละข้างหลัง
ก็คือ
พระด้านหลัง
เราตรงนี้
วัดพระรามเก้า
นี่ที่นี่แม่ก็เคยมาไหว้พระขอพร
ที่นี่ก็เรียกว่าเหมือนบ้านของแม่เลยนะ
ครับ
เวลาแม่มาเนี่ยแม่ชอบน้องเนนมากน้องเนนน่ารักมาก
ครับ
innocent
ครับ
จะใสๆหมด
อืม
บริสุทธิ์
เข้ามาแล้วสบายเห็นไหม
เผยแพร่พระพุทธ
ใช่
เพราะอะไรว่า
ศาสนา
รู้สึกเย็นมากๆรู้สึกสบายมากๆอยู่ได้ทั้งวัน
อบอุ่น เห็นไหม เย็นอบอุ่นแล้วมันอยากนั่งอ่ะ เวลาเรามีทุกข์นะรู้สึกว่าตรงเนี้ยเป็นห้องสี่เหลี่ยมแค่นี้จะเอาทุกข์เราออกไปได้อ่ะ
พระแก้วมรกตด้านหลังเนี่ยแม่เคยมาไหว้ขอพรอะไรแล้วได้ไหม
แม่มาไหว้ส่วนใหญ่แม่ก็ขอนะขอสุขภาพ
แต่แม่ดูแข็งแรงมาก
ขอเรื่องสุขภาพ แข็งแรงใครจะไปรู้ใช่ไหมอนาคตเราไม่รู้หรอกว่าโรคภัยไข้เจ็บจะเกิดกับใคร
เมื่อกี้หนูเห็นแม่กระโดด อย่างเงี้ย งงเลยกำลังจะแบบว่าแม่จับค่ะ
และผ่านเหตุการณ์ขาหักมาแล้วนะคะ แต่ว่าก็โดดปึ๊กปักปึ๊กปักสบายเลย
ผ่านเหตุการณ์แบบว่าเขาเรียกอะไรนะเรื่องราวแบบ
ชีวิตแม่นี่มีเรื่องเล่าโอ้โห ไปเป็นปียังไม่จบเลย
คอขาดบาดตาย
งั้นถ้ายังไม่จบต้องติดตามต่อช่วงหน้าช่วงหน้าเนี่ยเราจะพาไปดูความสงบของที่นี่กันสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาเจอกันในมูเตเลดี้จ้ะ
ต้องติดตามต่อเดี๋ยวจะบอก ค่ะ
สวัสดีค่ะ บุ๋มกุญชลีปรีชยาดีกุลนะคะ ช่วง Best Trip วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนบินลัดฟ้าไปสัมผัสความมหัศจรรย์ของยุโรปกับ 3 ประเทศ ที่เรียกได้ว่าเป็นจุดหมายปลายทางในฝันของใครหลาย ๆ คนนั่นเองค่ะ นั่นก็คือสวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส และเยอรมนีค่ะ ร่วมสัมผัสเทศกาลแห่งความสุขสุดอลังการ ชมตลาดดัง Christmas Market 2024 กันแบบเต็มอิ่มค่ะ เพลิดเพลินกับเทศกาล Christmas Market ลูเซิร์นของเมืองลูเซิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ตลาดคริสต์มาสที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ชมความโรแมนติกกันต่อที่ Christmas Market ของเมืองซูริกนะคะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ที่นี่นะคะก็จะมีทั้งคอนเสิร์ต และก็การแสดงโชว์ในธีมคริสต์มาสและเสียงเพลง Jingle Bell ตลอดเส้นทาง และ Christmas Market แห่งที่ 3 นะคะ ไปต่อกันที่เมืองสตุตการ์ดประเทศเยอรมนี ที่ว่ากันว่าเป็นตลาดนัดคริสต์มาสที่สวยที่สุด ด้วยบรรยากาศที่งดงามราวกับเทพนิยาย จากนั้นเราก็จะไปต่อกันที่ Christmas Market ของเมืองแฟรงก์เฟิร์ต ตลาดนัดคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดและเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศเยอรมนี ก่อนจะไปปิดท้ายที่ Christmas Market ของเมืองโรเทนเบิร์กฝรั่งเศส และ Christmas Market ของเมืองกอลมา ที่กำลังมาแรงในตอนนี้ เรียกว่าเป็นทริปที่จะพาทุกคนไปสัมผัส Christmas Market กันแบบเต็มอิ่ม เหมาะกับคู่รัก กลุ่มเพื่อน หรือครอบครัว ที่จะไปร่วมเฉลิมฉลองในช่วงเวลาแห่งความสุขด้วยกัน เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ทริปนี้เราจะพาทุกคนไปนั่งรถไฟความเร็วสูง TGV ช้อปปิ้งจัดเต็มที่ห้างดัง และชมแกลเลอรี่ลาฟาแยตห้างหรูที่อยู่คู่เมืองฝรั่งเศส เต็มอิ่มมาก ๆ สำหรับทริปมหัศจรรย์ของยุโรปกับ 3 ประเทศ สวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส เยอรมนี
ส่วนใหญ่แม่ชอบทำบุญแบบไหน
ค่ะ แล้วแต่ความพอใจเราทำบุญไปใส่ซองบางทีอะไรเงี้ย
ใช่
เราก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงอ่ะบางคนก็บอกว่าอย่าไปใส่ใจเลยเราทำไปแล้วก็ปล่อยมันไม่ได้เราไม่ได้เสียดายเงินที่เราทำเราต้องการเงินให้ไปถึงจุดจุดนั้นจริงๆ
ยำคุณแม่อร่อยแซ่บนัว มื้อนี้ถ้าอยากให้อร่อยต้องยำคุณแม่ ยำแซ่บๆเครื่องเน้นๆ คัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพ นัวได้ทุกวัน แซ่บซีดแบบ 2 in 1 ดื่มด่ำกับคาเฟ่สไตล์ตุรกี เนรมิตโฉมเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในดินแดนแห่งความฝัน มีทั้งหมด 2 สาขา สาขาตลิ่งชัน และวันนิมมานเชียงใหม่ เพราะความสุขเริ่มต้นได้ที่ร้านยำคุณแม่
อันนี้เขาเรียกว่าอีกจุดหนึ่งเนาะที่เราสามารถแบบว่าทำบุญได้ให้กับพระพุทธศาสนาด้วย
อืม อืม
ครับ
จากรูปภาพพวกนี้นะคะเขาวาดใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะ คนเขาว่าแล้วก็มา
ถวายให้พระ
ถวายให้พระแล้วพระก็เอาไป ตั้งโชว์เนี่ยใครชอบนะคะ
เนี่ยสวย
ก็ซื้อไปได้แล้วพอได้เงินเสร็จก็บำรุงวัดเนี่ยแหละ
อืม
อืม
โอ้ดี
เพราะบางคนเขา
เข้าวัด
เลย
อาจจะไม่มี ไม่ได้ให้เงินนะ
ครับ
วาดด้วยแรงตัวเองอะ
ครับ
จากจิตใจตัวเองออกมาเป็นแบบเนี้ย
อืม
มันมีแต่อะไรที่ทำให้เรารู้สึกดีๆ
ใช่ค่ะ
ไปหมดเลยทั้งจิตใจทั้งความสบายกายรู้สึกเย็นรู้สึกอยากนั่งอะเนาะแม่เนาะ
อืม ใช่ดูดอกไม้สวยไหมเนี่ย
นี่ เนี่ยแม่สวยนะคือไม่ใช่ว่า
น้องตั้มชอบไหมคะเนี่ย
สวยนี่ก็
ไม่ใช่รูปภาพที่
สวยไหมคะ
สวย
แบบว่าเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอย่างเดียวนะคะคือแบ่บว่าเนี่ย
ใช
แอบดูหน่อย
ของสวยๆงามๆก็แบบมีเยอะเลยเราสามารถเอาเงินตรงเนี้ยไปแบบว่าดูแลเณรด้วยเนาะแม่เนาะเป็นเรื่องการ
สวยมาก อืม ใช่ค่ะเพราะกำลังจะ
ใช่
ศึกษา
สร้างโรงเรียน
ส่วนใหญ่แม่ชอบทำบุญแบบไหน
ค่ะ แม่เหรอแล้วแต่ความพอใจถ้าสมมุติห้องน้ำที่วัดต้องการจริงๆเราก็จะทำบุญห้องน้ำ
อ่า
ตรงนี้ศาลาไพ่ไม่มีอยู่ต่างจังหวัดนะ
อืมค่ะ
เราก็ต้องทำเรื่องศาลาช่วย
อะไรก็ได้ที่เป็นการบำรุงพระพุทธศาสนา
ถูกต้องค่ะแ
ได้หมดสำหรับแม่ขอให้บอก
ล้วก็ขอให้เป็นของจริงนะเพราะบางทีเนี่ยเราทำบุญไปใส่ซองบางทีอะไรเงี้ยเรา
อ่า
ใช่
ก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะ
เขาเรียกว่าต้องรู้สถานที่รู้แหล่งที่ม
เราไม่ค่อย ถูกต้อง
รู้ต้นต
ารู้ต้นตอ
ถูกต้อง
ออืม
ว่าเราทำถูกที่ถูกทางไหม
ใช่อันนั้นเราจะได้สบายใจแล้วเราจะได้รู้ว่าโอ้ชื่นใจแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็นี่แหละเนาะก็ทำให้แบบแม่อะก็เป็นนางเอกตลอดกาลมาถึงทุกวันนี้
บางคนก็บอกว่าอย่าไปจะไปสนใจเลยอย่าไปใส่ใจเลยทำไปแล้วเราทำไปแล้วก็ปล่อยมันไม่ได้เราต้องรู้ว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ย เป็นของที่ถึงจริงๆเอาถ้าอย่างนั้นคนเขาก็มาหลอกง่ายนะเราไม่ได้เสียดายเงินที่เราทำเราต้องการเงินให้ไปถึงจุดนั้นจริงๆ
อืม อืม คือบางคนเนี่ยแม่มูทำบุญก็หวังฉันหวังจะได้บุญเต็มที่เลยแต่งานการไม่ทำเลยนะอย่างนี้ก็ไม่ได้ไงถูกไหมแม่บางคนมูอย่างเดียวเลยฉันไหว้ขอให้ฉันรวยเถอะ
คืออะไร มันวันหนึ่ง
ขอให้ฉันรวยไปวัน
วันหนึ่งไปวัดอยู่นั่นน่ะสิบกว่าวัดหิ้วตะกร้าอยู่นั่นไปขอ
อ่า
คือ
หวยเราต้องเข้าใจ
แม่ถ้าเกิดว่าอย่างที่น้องตั้มพูดเมื่อกี้คนที่เขาไหว้อย่างเดียวแม่ว่าเราควรจะมีคำพูดไหนที่ไปดึงสติเขา
ต้องขยันด้วย
อืม
ต้องขยันคุณต้องทำงานด้วย
อืม ครับ
ต้องเป็นคนดีด้วย
อืม
หลักการอันนี้มันสำคัญมากก่อนที่เราจะเข้ามาถึงตรงนี้ถ้าคุณเป็นคนเลวเลยอะไรก็เลวหมดขี้ขโมยฆ่าคนแล้วมานั่งขอพรพระ
ครับ พระท่านจะช่วยหรือ
มันก็นั่นน่ะดี
พระ
บาปเลย
ท่านก็ต้องไปช่วยคนที่เราไปเอาเปรียบเขาก่อน
ใช่อันนั้นก็ช่วยในสิ่งที่คนคนนั้นเขาเป็นคนดีจริงๆและถึงวาระนี้ก็ต้องโอเค
อืม ฟังนะคุณผู้ชมทางบ้านมูอย่างงมงายฟังที่แม่พูดไม่งั้นไม่เป็นนางเอกตลอดกาลมีงานปังขนาดนี้นี่แม่ยังรับงานในวงการบันเทิงไหมถ้าเกิดว่ามีติดต่อมาเป็นน้องนางเอกเนี่ยรับไหม
โอ้ย
แม่มีรีวิวไหมแม่รีวิวตอนนี้เขาใส่ influ
ตอนนี้นะ แม่มีรีวิวเยอะมากนะแต่ก็ต้อง
อ่า
เออ
เลือกรีวิวเหมือนกันเพราะว่าแม่จะเป็นคนที่ไม่รีวิวพร่ำเพรื่อสิ่งที่รีวิวมันต้องเป็นความจริงเราจะไม่ไปโกหกชื่อเลยเชื่ออย่างนี้นะเราจะไม่ทำไม่เหมือนหลอกคนต่อไปเราก็บาป
ครับ ของดี ครับ
เราจะต้องบอกว่าเอามาให้ใช้ก่อน3 เดือนหรือ6 เดือนถ้าใช้ไปแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นก็ถอยไปเลยคืน
เห็นไหมแม่คือเป็นคนซื่อสัตย์กับงานด้วย
เนี่ย
กับอาชีพ
อะไรที่จะพูดออกไป
ถูกต้อง
เราเป็นคนที่น่าเชื่อถือเป็นคนของประชาชน
ถูกต้อง
เวลาพูดเลยต้องเป็นความจริงไม่งั้นเป็นบาปนะแม่เนาะ
นู่นไปหลอกเขาได้ไง
ก็รอติดตามผลงานของแม่นะรีวิวนะ
นะติดตามนะแม่ก็ติดตามตั้มติดตามลูกขวัญตลอดนะ
โอ้ยขอบคุณแม่มาก
หนูก็ติดตามแม่มาตั้งแต่เด็กเลยค่ะแม่มีอยากอะไรฝากถึงผู้คนทางบ้านไหมคะ
ที่ทำเป็นเล่น จ้ะ รักษาสุขภาพกันนะคะดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะแล้วก็เป็นคนดีนะคะมันทำบุญตักบาตรเข้าวัดด้วยนะจิตใจจะได้แบบร่าเริงแจ่มใสอย่าคิดมากนะคะ
ครับ ครับ ก็อารมณ์ดีเหมือนแม่จบๆครับวันนี้ขอบคุณแม่นะขอบคุณคร
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะน้องตั้มขอบคุณนะคุณขัวัญ
ขอบคุณนะคะคุณแม่
บ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับคุณผู้
ค่ะ
ค่ะ
ชมครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสำหรับมูเตเลดี้กลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกวันพุธ
ค่ะ ค่ะ
4 ทุ่มครึ่งทางช่องอมรินทร์ทีวี HD กดหมายเลข 34 แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าเสี้ยวเดียวเองแล้วหิ้วถุงยาเนี่ยไปแล้วอ่ะถ้าเราไม่หิ้วเราก็ไม่ต้องไปนอนในคุกแล้วมันเสี้ยวเดียวเองเนี่ยทุกอย่างก็คือเสี้ยวหมดฉะนั้นเนี่ย
อ่า อ่า
มันก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าไอ้เสี้ยวตรงนั้นเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยโอ้โห ช็อกไปตามๆกันได้เลยอ่ะ
หนูลองคิดนะสมมติถ้าหนูเสียไปนะแม่หนูก็คงแบบว่าไม่อยากให้
ค่ะ
ไม่กล้าให้คนอื่นอะมาเห็นเรา
อ่
ใช่
ตอนเราไม่
ามันไม่
ตอนเราไม่
สวย
สู่
สวยอะไรอย่างนี้นะ
ใช่คือจริงๆอะหนูว่านะแม่พระพุทธศาสนาหรือว่าอย่างที่เราเชื่อกันอะคือมันเป็นหลักวิทยาศาสตร์อะอย่างคำสอนพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนข้างหน้าหยุดคิดสติ
อืม อืม อืม
คือมันเป็นความจริง
ถูกไหมแม่เนาะ
ถูกต้อง
มันเป็นความ
คือ
ใช่
จริงมันคือสัจธรรม
มันเป็นหลักวิทยาศาสตร์เลยว่า
อืม
ใช่ใช่
ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
อืม
แต่เราก็ต้องมีพุทธศาสนาอยู่ในใจนะ
ครับ
Amarin Tiwi.